สวัสดีครับ พบกับ ห้า นาทีอัปเดตข่าวกับ Taokaemai นะครับ เป็นการอัปเดตข่าวธุรกิจที่น่าสนใจในแต่ละวันนะครับ วันนี้ครับ ข่าว ธุรกิจที่น่าสนใจนะครับ ข้อมูลจากแหล่งข่าวมาจากหนังสือพิมพ์ครับ กรุงเทพธุรกิจออนไลน์นะครับ Bangkok News นะครับ Bangkok Biz News นะครับ ประเด็นข่าวก็คือสสวนะครับอัด ห้าหมื่น ล้านนะครับ อุ้ม SME นะครับ ปล่อยกู้รายละ หนึ่งแสน บาทเดือนสิงหาคมนี้นะครับเนื้อข่าวเป็นอย่างนี้ครับสสวครับ ตั้งกองทุน ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ ให้กับกลุ่มไมโครนะ ไมโคร SME นะครับ อีกรายละ หนึ่งแสน บาทนะครับ เป็นกลุ่มประเภทหาบเร่แผงลอยก็ขอได้นะครับ ช่วยได้ ห้าแสน รายนะครับ พร้อมปล่อยกู้ SME หนึ่งล้าน บาทนะครับ ลด ลดเลิก จ้างงานนะครับ ชงครม.เจ็ดนะครับ เจ็ดกรกฎาคมนี้นะครับ คาดจะปล่อยกู้นะครับ ได้ทันเนี่ย ได้ทันเนี่ย ช่วงต้นเดือนสิงหาคมนี้นะครับ นายสมคิดจตุติจตุศรีพิทักษ์นะครับ รองนายกรัฐมนตรีประชุมร่วมกับนะประชุมร่วมกับ ผู้บริหารครับของสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมนะครับ หรือว่าสสวนะครับ เมื่อวานก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า ที่ผ่านมาครับ เพื่อกำหนดมาตรการช่วยเหลือ SME นะครับ แล้วก็ Micro SME ครับ ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า ครับ นายวีรพงศ์ครับ นายวีรพงศ์มาลัยนะฮะ ผู้อำนวยการของสสวครับ เปิดเผยว่าแนวทางช่วงของ SME ในแนวทางช่วย SME และก็ Micro SME เนี่ย จะช่วยผู้ประกอบการในการที่จะ เข้าไป เข้าไปไม่ถึงนะครับ เข้าไม่ถึงสินเชื่อจากสถาบันการเงินนะครับ โดยมีโครงการช่วยเหลือผู้ประกอบการนะครับ ที่ไม่เคยได้รับสินเชื่อจากสถาบันการเงินนะครับ และไม่มีสินเชื่อคงค้างอยู่ในสถาบันการเงินนั้นเพราะว่าคุณไม่ได้ไปติดหนี้แบงก์ไหนนะฮะ วงเงิน ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับ จะช่วยผู้ประกอบการได้ประมาณ ห้าแสน รายนะครับ สำหรับสินเชื่อ ห้าหมื่น ล้านบาทนี้นะครับ จะขอใช้เงินกู้นะครับ เยียวยานะครับ จะขอใช้จากเงินกู้เยียวยาเนี่ยอยู่ที่จาก ห้าแสน ห้าจุดห้า แสนล้านบาทนะครับ ที่ปัจจุบันเหลืออยู่ หนึ่งจุดเก้า แสนล้านบาทนะครับ ซึ่งเสนอเข้าประชุมคณะรัฐมนตรีนะครับ ภายในวันอังคารหน้านะครับ อังคารที่ เจ็ด กรกฎาคมที่ถึงนี้ครับ โดยวงเงินนี้ครับ จะนำเข้ามาจัดตั้งเป็นกองทุนนะครับ ทำเป็นกองทุนนะครับ เพื่อเติมพลังงานนะครับ ต่อทุนนะครับ ซึ่งแบ่งออกเป็นสองส่วนนะ ส่วนแรกก็คือ หนึ่งนะครับ วงเงินกู้นะครับ ไม่เกิน หนึ่งแสน บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ยอยู่ อยู่ที่ร้อยละ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผ่อนชำระนานได้ สิบ ปีเลยทีเดียวนะครับ หรือจ่ายผ่อนเดือนละ สองร้อยเจ็ดสิบห้า บาทเท่านั้นเองนะครับ โดยจะให้ผู้ประกอบการนะครับ ทั้งบุคคลธรรมดาและ ผู้ประกอบการที่มีสถาน ประกอบการที่เป็นหลักแหล่งนะครับ สามารถพิสูจน์ได้ครับ ผู้ประกอบการที่จดทะเบียนพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับ หรือนิติบุคคลครับ และวิสาหกิจชุมชนที่มีการจดทะเบียนนะครับ หรือไม่มีการจดทะเบียนก็ได้นะ ทั้งนี้ครับผู้ต้องมีคุณสมบัติหลักก็คือเป็นสมาชิกของสสวนะครับ ท่านที่ยังไม่เป็นสมาชิกไปสมัครเป็นสมาชิกสสวกันนะครับ รวมทั้งเป็นผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่ไม่เคยมีสินเชื่อจากสถาบันการเงินนะครับ และไม่มีสินเชื่อคงค้างในสถาบันการเงินนะครับ ไม่เป็นหนี้นะนะครับ และผู้ขอกู้เนี่ยต้องไม่ผิดชำระหนี้นะครับ หรือค้างชำระงวดตามเงื่อนไขใดๆในโครงการพลิกฟื้นของ เอส เอ็ม อี นะครับ และโครงการฟื้นฟู เอส เอ็ม อี ของสสวนะครับ ส่วนการพิสูจน์ว่าผู้ประกอบการที่จะเข้าเกณฑ์เนี่ยที่สถาบัน หลักของสถานที่ประกอบการมีหลักแหล่งหรือไม่เนี่ยจะให้ธนาคารพาณิชย์ครับในแต่ละพื้นที่นะครับเข้าไปพิสูจน์นะครับ ตามเกณฑ์ที่ทางครม.อนุมัตินะครับ คาดว่านะครับจะใช้เวลาประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ถึงจะปล่อยสินเชื่อได้นะครับ หรือภาย ภายในต้นเดือนเนี่ยต้นเดือนสิงหาคมนะครับ ก็จะปล่อยกู้ได้ทั้งหมด ภายในสามเดือนนะยอดจาก ห้าหมื่น ล้านบาทนะครับสองครับวงเงินกู้เนี่ยอยู่ที่หนึ่งล้านบาทนะครับ จะปล่อยกู้ให้กับ เอส เอ็ม อี ที่เป็นนิติบุคคลนะครับ ใครเป็นนิติบุคคลนะครับ ซึ่ง ในส่วนนี้ครับจะมีขั้นตอนในการพิจารณามากกว่าสินเชื่อ หนึ่งแสน บาทนะครับ อัตราดอกเบี้ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ และยอดผ่อนอยู่ที่ สิบ ปีครับ หรือชำระเดือนละประมาณ เก้าพันหนึ่งร้อยแปดสิบสอง บาทต่อเดือนนะครับ ซึ่งจะช่วยให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยมีสภาพคล่องในการดำเนินการธุรกิจ ต่อไปได้นะครับ ซึ่งจะช่วยในเรื่องของการลดนะครับ ลดค่าจ้างลงได้นะ ก็คือกู้กู้นะครับ ลดการจ้างงานครับ คือกู้ไปเพื่อจ่ายเงินเดือนให้กับพนักงานนะครับ จริงๆก็ต้องคิดในมิตินี้ด้วยนะครับ กู้ไปจ่ายพนักงานแต่มันจะมีรายได้เข้ามาหรือเปล่าต้องดูตรงนี้ด้วยนะครับ เงินกองทุนนะครับ กองทุนนี้จะเปิดโอกาสให้กับกลุ่ม ไมโคร เอส เอ็ม อี นะครับ ที่เป็นแม่ค้าหาบเร่แผงลอยนะครับ ร้านค้าตึกแถวและ ตลาดนะครับ ที่สามารถเข้าถึงสินเชื่อได้ง่ายนะครับ โดยไม่ต้องไปพึ่งเงินกู้นอกระบบครับ ซึ่งผู้ที่เข้าเกณฑ์จะต้องมีสถานประกอบการนะครับ ร้านค้าขายที่เป็นหลักแหล่งที่สุดได้นะครับ นายวีรพงศ์กล่าวนะฮะ รวมทั้งครับ จากการคาดการณ์ของสสวครับ พบว่าจำนวน เอส เอ็ม อี นะครับ ฐานจากฐานข้อมูลของสสวเนี่ยจะมีอยู่ประมาณ สามจุดหนึ่ง ล้านรายนะครับ ในจำนวนนี้ครับก็มีจำนวน ยี่สิบ ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ครับที่เข้าไม่ถึงสินเชื่อนะครับ หรือประมาณ เจ็ดแสน รายนะครับ ซึ่งหากมีผู้ที่มาขอกู้สินเชื่อเนี่ยเกิน ห้าหมื่น ล้านบาทนะฮะ สสว ก็พร้อมที่จะขอเงินช่วยเหลือเพิ่มนะครับ อันนี้ถือว่าเป็นก๊อกแรกนะฮะ เพื่อที่จะให้ Micro เอส เอ็ม อี ได้รับความช่วยเหลืออย่างทั่วถึงนะครับ นอกจากนี้ครับ สสว จะสนับสนุนให้ผู้ประกอบการเข้าถึงการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐครับ เนื่องจากงบประมาณการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐเนี่ยในแต่ละปีมีงบสูงครับ โดยปี สองห้าหกสอง ที่ผ่านมาครับ มูลค่าตลาดของภาครัฐเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดสาม ล้านล้านบาทนะครับ หากช่วยให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงโครงการการจัดซื้อเนี่ยได้ตั้งประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะสร้างรายได้กับผู้ประกอบการอยู่ตั้งประมาณ สี่แสนล้านบาทนะครับซึ่งคาดว่า มาตรการดังกล่าวนะครับจะแล้วเสร็จภายในงบเดือนเนี่ยอยู่ที่กันยาถึงตุลาคมนี้นะครับซึ่งก็จะเป็นการสร้างรายได้ให้กับ เอส เอ็ม อี อย่างเป็นรูปเป็นธรรมอย่างเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับแนวทางในการสนับสนุนสองแนวทางนะครับหนึ่งก็คือกำหนดโควต้าในการที่จะจัดซื้อจัดจ้างนะครับให้กับผู้ประกอบการเนี่ยไม่น้อยกว่าร้อยละสามสิบนะครับขอวงเงินการจัดซื้อจัดจ้างในเรื่องของสินค้าและบริการที่กำหนดนะครับซึ่ง จะทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยเข้าถึงตลาดภาครัฐรวมทั้งหน่วยงานภาครัฐจะต้องคัดเลือกจัดซื้อจัดจ้างจากผู้ประกอบการในจังหวัดก่อนคือคือใครอยู่ในจังหวัดไหนก็มีโอกาสได้ก่อนนะและหากนะครับไม่มีสินค้าหรือบริการในจังหวัดนั้นก็จะคัดเลือกจากจังหวัดที่อยู่รอบนะครับหรืออยู่บริเวณใกล้เคียงนะครับเพื่อให้เกิดการกระจายโอกาสให้กับผู้ประกอบการระดับท้องถิ่นครับสองก็คือกำหนดแต้มต่อนะกำหนดแต้มต่อราคาโดยหน่วยงานภาครัฐเนี่ยจะต้องให้แต้มต่อ ผู้ประกอบการนะครับในการเสนอราคาสูงกว่าราคาต่ำราคาต่ำได้นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับในกรณีที่ ใช้การประกวดราคาทางพาณิชย์อิเล็กทรอนิกส์นะครับใช้เกณฑ์ราคาต่ำนะครับเพื่อให้ผู้ประกอบการสามารถแข่งขันกับรายใหญ่ได้ครับทั้งนี้ครับแนวทางในการดำเนินงานและกำหนดหมวดหมู่และบริการการส่งเสริมนะครับนอกจากจะเข้าไปสร้างการรับรู้ให้กับผู้ประกอบการแล้วนะครับโดยการประชาสัมพันธ์นะครับ ทั่วถึงทั่วประเทศได้รับสิทธิประโยชน์การเข้ามาขึ้นทะเบียนกับสสวนะครับจัดทำฐานข้อมูลผู้ประกอบการนะครับจัดทำระเบียบสืบค้นต่างๆนะครับในสินค้าของแต่ละจังหวัดเพื่อให้หน่วยงานเข้ามาค้นหาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นครับนอกจากนี้ จะจัดนะครับอบรมหน่วยงาน ในเรื่องของการจัดซื้อจัดจ้างของภาครัฐนะครับซึ่งประกอบด้วยหน่วยงานราชการและวิสาหกิจองค์การมหาชนองค์กรอิสระ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมหาวิทยาลัยและกองทุนต่างๆนะครับเพื่อให้มีความพร้อมซึ่งจะเริ่มกระบวนการในการจัดซื้อจัดจ้างใหม่ภายในงบปีหกสี่นะครับจะมีการติดตามผลทุกปีนะครับเพื่อให้ปรับปรุงเพื่อนำมาปรับปรุงแก้ไขปัญหาต่างๆนะครับ และนี่ก็คือข่าวนะครับของ เกี่ยวกับธุรกิจนะครับข่าวสั้นประมาณสิบนาทีนะครับห้าถึงสิบนาทีจาก Taokaemai นะครับในช่วงเวลาเช่นนี้ครับก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามครับอย่าลืมกด subscribe ไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับขอบคุณครับ